สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่องเลน่ามโนนักรักติดหล่มเมื่อเธอคิดว่าสามีเล่นชู้เธอจึงกินตับไปทั่วแล้วเรื่องราวจะเริ่มและลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราไม่ง่ายเพียงให้กดไลค์กดติดตามและเราก็ยังมีหนึ่งช่องทางเลือกที่ไม่วาร์ปใต้คลิปฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแต่พร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย บริการหา YouTube Premium ของแท้ราคาถูกโดยทีมงาน เอ็น เอฟ Family ดูเพลินจุใจราคาโคตรถูกสมัครง่ายไม่ยุ่งยากไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่นสามารถใช้เมลตัวเองได้เลยต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือนพิเศษแถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงกันแบบฟรีๆทีมงานมีประสบการณ์ยาวนานและมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ่ายเพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจ YouTube Premium ราคาถูกสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ห้าศูนย์เก้า แอล เอ ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหนังเปิดมาที่ตัวเอกของเรื่องที่มีชื่อว่าเรนาขณะที่เรนากำลังตรวจเช็คงานแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าเซอร์เกย์ก็ได้เข้ามาปรึกษาในเรื่องงานแสดงของเขาซึ่งเซอร์เกย์ก็เป็นนักแสดงละครเวทีส่วนเลน่าก็เป็นถึงสูติแพทย์หลังจากที่ได้พูดคุยกันนิดหน่อยเซอร์เกย์ก็ได้เข้าไปจูบพร้อมกับขอเข้านอนโดยที่เลน่านั้นต้องการมากกว่านั้นจู่ๆก็มีข้อความจากนักแสดงสาวคนหนึ่งได้ส่งเข้ามาในโทรศัพท์ของเซอร์เกย์ลีน่าจึงได้หยิบมาดูแต่เธอก็ไม่ได้อ่านข้อความที่อยู่ด้านในด้วยที่เซอร์เกย์เดินกลับมาเอาโทรศัพท์ซะก่อนซึ่งเหตุการณ์นี้ก็คือจุดเริ่มเรื่องของเรื่องราวทั้งหมดวันรุ่งขึ้นเลน่าพยายามจะมีความสุขในขณะที่เซอร์เกย์นั้นหลับแต่ทว่าโทรศัพท์นั้นดันดังซะก่อนเซอร์เกย์ที่ไม่รู้เรื่องจึงรีบลุกแต่งตัวไปทำงานเลน่าจึงไม่ได้บอกความต้องการของเธอหลังจากที่เลือกชุดให้กับเซอร์เกย์เขาก็มีท่าทีรีบร้อนพร้อมกับมีเสียงข้อความโทรศัพท์ดังขึ้นวันนี้เลน่าก็เสนอตัวจะไปส่งที่โรงละครแต่เซอร์เกย์นั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับจูบก่อนที่เขานั้นจะไปทำงานแต่ทว่าเลน่าก็ได้เห็นเซอร์เกย์ขึ้นรถคันหนึ่งไปนั่นทำให้เธอรู้สึกสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าเขานั้นอาจจะมีชู้หลังจากที่เลน่ามาถึงคลินิกเธอได้ต่อรองกับหัวหน้าที่มีชื่อว่าอีวานถ้าเธอรับลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งคนจะต้องให้เธอหยุดงานสองวันซึ่งอีวานก็ยอมตกลงแต่ก็สงสัยในตัวของเลน่าที่มีท่าทีแปลกๆซึ่งลูกค้าคนนี้ก็ต้องการมีบุตรและได้ขอคำปรึกษาจากเลน่าเธอค่อนข้างพึงพอใจหลังเลิกงานจู่ๆเลน่าก็แวะข้างทางเพื่อจะเปลี่ยนชุดไปเที่ยวที่บาร์แต่ทว่าเที่ยวไปได้สักพักก็ได้โทรหาเซอร์เกย์เธอทำให้เข้าใจว่าตอนนี้กำลังติดงานที่คลินิกเซอร์เกย์จึงให้กำลังใจพร้อมกับขอตัวเข้านอนจากนั้นเลน่าก็ได้เข้าไปที่บาร์และได้ออกมาพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งพวกเขามานั่งคุยกันที่ริมชายหาดสักพักชายหนุ่มก็เริ่มเปิดก่อนแต่เลน่าก็บอกให้หยุดพร้อมกับชวนไปเปิดห้องจะดีกว่าชายหนุ่มจึงอดใจไว้และถึงเวลาจะต้องจ่ายค่าห้องเงินของชายหนุ่มนั้นดันไม่พอเขาจึงขอให้เลน่าช่วยจ่ายส่วนที่เหลือจากนั้นทั้งสองก็ได้ขึ้นห้องเช่าโดยที่เลน่ากำลังคิดอะไรบางอย่างจุดนี้มันดีมากๆ mark เอาไว้ วันรุ่งขึ้นก่อนเลน่าจะกลับเธอก็ได้แวะไปเดินเล่นที่ริมชายหาดพอกลับมาถึงก็พบว่าเซอร์เกย์นั้นหลับอยู่เธอจึงเข้าไปทำให้เซอร์เกย์มีความสุขแต่ทว่าจู่ๆก็คิดไปเองว่าทำได้ไม่ดีพอจึงหยุดถึงแม้ว่าเซอร์เกย์นั้นจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่เธอก็คิดไปเองซะแล้วต่อมาเลน่าก็ได้เข้ามาชมละครเวทีที่เซอร์เกย์กับคัตยาแสดงร่วมกันเลน่าแทบจะทนดูไม่ได้จนกระทั่งฉากดังกล่าวนั้นได้จบลงหลังจากนั้นนักแสดงทุกคนก็ได้ออกมาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลน่าที่ได้แต่แอบดูทุกคนเซอร์เกย์จึงได้เข้ามาหาและชวนกลับและสบจังหวะที่คัตยาเข้ามาบอกว่าเธอจะกลับบ้านเหมือนกันเลน่าจึงเสนอตัวจะไปส่งที่บ้านเพราะยังไงซะก็เป็นทางเดียวกันระหว่างทางที่อยู่บนรถคำพูดของคัตยาสนิทสนมกับเซอร์เกย์มากๆยิ่งทำให้เลน่าคิดมากเข้าไปใหญ่วันรุ่งขึ้นเลน่าจึงแอบตามดูทั้งสองคนโดยที่เธอนั้นไม่ได้ระวังจนกระทั่งรถได้เกิดอุบัติเหตุนั่นทำให้เธอคลาดสายตากับทั้งสองคนไปหลังจากที่นำรถมาเคลมประกันเลน่าก็จะเดินกลับบ้านแต่จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งตามมาและคนขับนั้นมีชื่อว่าวาดิมเขาอาสาจะไปส่งเธอแต่ทว่าก็ไปไม่ถึงจุดนี้มันดีมากๆ mark เอาไว้ด้วยนะครับแต่ทว่าความสุขของทั้งสองก็ได้จบลงเมื่อตำรวจได้โผล่เข้ามา วาดิมรีบวิ่งหนีและปล่อยให้เลน่านั้นรับผิดเพียงคนเดียวซึ่งตำรวจก็ได้ถามว่ารู้จักชื่อวาดิมหรือเปล่าเลน่าตอบว่าไม่รู้จักชื่อซึ่งเธอจำเป็นจะต้องรับผิดคนเดียวและรอหมายศาลส่งไปถึงบ้านวันพรุ่งขึ้นขณะที่แต่งตัวเซอร์เกย์ก็ได้เข้ามาชมเชยว่าเลน่านั้นสวยมากๆแต่เลน่าก็มีท่าทีงอนๆเซอร์เกย์จึงชวนไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดซึ่งเลน่าก็ต้องการจะไปเพียงแค่สองคนเซอร์เกย์จึงตกลงว่าจะไปเที่ยวชายหาดในวันหยุดนี้แต่ทว่าวันดีๆก็ได้จบลงเมื่อลูกค้าได้พาแฟนหนุ่มมาแนะนำซึ่งก็เป็นวาดิมคนที่เธอเคยกินตับเมื่อก่อนหน้านี้ซึ่งอีวานก็ได้เห็นเลน่าก็มีท่าทีแปลกๆจึงทำให้อีวานเริ่มสงสัยจากนั้นวาดิมก็ได้แอบมาหาเลน่าตามลำพังเขาพยายามขอมีความสุขด้วยแต่เลน่าก็ปฏิเสธและไล่เขาออกไปเธอเสียใจมากๆที่ทำอะไรลงไปแบบไม่ได้คิดขณะที่รอกลับบ้านอีวานก็ได้อาสาจะไปส่งและระหว่างทางเลน่าก็ติดต่อกับเซอร์เกย์ไม่ได้จึงขอให้อีวานแวะไปที่บ้านของคัตยาจากนั้นเลน่าก็ได้แอบมองพร้อมกับโทรไปหาเซอร์เกย์ซึ่งเขาก็ไม่ได้โกหกว่าอยู่กับคัตยาเลน่าคิดไปเองว่าสองคนนี้ต้องแอบเล่นชู้กันแน่ๆจึงได้มาปรึกษากับอีวานทั้งสองแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเล็กน้อยก่อนที่เลน่าจะขอตัวกลับอีวานจึงได้กอดพร้อมกับจูบแต่เลน่าก็ได้ปฏิเสธเธอไม่อยากเสียมิตรภาพดีๆไปนะครับถึงวันที่เซอร์เกย์และเลน่าออกไปเที่ยวที่ชายหาดทั้งสองได้หยอกล้อเล่นกันตามปกติและดูจะมีความสุขกันมากๆแต่ทว่าจู่ๆวาดิมก็ได้ส่งข้อความมาตือเลน่าก็ได้รีบปิดข้อความเซอร์เกย์ก็ทำท่าทีไม่เห็นและได้แกล้งพูดไปถึงเรื่องคลินิกหลังจากที่ทั้งสองได้อาบแดดไปได้สักพักเลน่าก็เริ่มเปิดใจและถามตรงๆเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเซอร์เกย์ตอบว่ามันก็ปกติดีนี่แต่เขาก็รู้สึกว่าเลน่าไม่ต้องการมันเลน่ามักดูคิดเครียดเขาจึงไม่ได้ทำอย่างนั้นกับเธอเลน่าจึงได้เข้าประเด็นถามว่าเซอร์เกย์มีชู้หรือเปล่าเซอร์เกย์ยืนยันว่าเขานั้นไม่มีชู้และตอนที่ขึ้นรถนั้นก็เป็นแค่เพื่อนที่อาสาจะไปส่งส่วนข้อความที่คาจาส่งมา ก็เป็นเพียงแค่บทละครเท่านั้น และอีกอย่างเขาก็ไม่ได้มีอะไรปิดบัง เลน่าสามารถหยิบโทรศัพท์เขาได้เสมอ ถ้าจะอ่านข้อความก็อ่านได้ตามที่ต้องการ พอมาถึงจุดนี้เลน่าก็คิดไปเองมาโดยตลอด เธอร้องไห้ออกมาพร้อมกับขอโทษ หลังจากที่ทั้งสองเข้าใจกันดีแล้ว จดหมายจากศาลก็ได้ส่งมาถึงบ้าน และเซอร์เกย์ก็เกือบจะจับได้ เขาเกือบรู้ความจริง ที่เลน่าแอบไปมีความสุขกับวาดิมที่ริมชายหาดจนถูกตำรวจจับ หลังจากที่เซอร์เกย์ขอตัวไปทำงานสบจังหวะที่วาดิมส่งข้อความมาตื้ออีกครั้ง ครั้งนี้เลน่าก็รีบบล็อก แต่จู่ๆเซอร์เกย์ก็ได้ย้อนกลับมา เขาเข้ามากอดและจูบพร้อมกับบอกรักเธอ วันถัดมาเซอร์เกย์ก็ได้โทรมาบอกว่าจะกลับบ้านดึก แล้วให้เลน่าทำอาหารรอ เลน่าจึงไปซื้ออาหารสดที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ไม่รู้เธอคิดอะไรนะครับ ได้เดินเข้าไปดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้กลับบ้านช้า และก็มีอาการมึนเมา เลน่าได้อ้างว่ากุญแจนั้นตกหาย จึงทำให้สติแตกแล้วเข้าไปดื่มที่บาร์ เซอร์เกย์ก็ไม่พอใจ และเขาก็รู้อีกอย่างว่าเลน่าไม่ได้เข้าไปทำงาน วันรุ่งขึ้นเซอร์เกย์ก็ได้บุกมาหาเลน่าและได้มีความสุขจุดนี้ mark เอาไว้นะครับ ดีมากๆ เลน่าได้กลับมาทำงานตามปกติ โดยไม่รู้เลยว่าลูกค้าคนนี้ได้ต่อว่าเลน่าที่เลน่าไปมีชู้กับสามีของเธอ จนสามีเธอนั้นขอเลิก แต่เลน่าก็บอกว่าเธอไม่รู้จริงๆ ว่าวาดิมนั้นมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นลูกค้าก็ไม่ยอม เธอได้โพสต์ประจานไปที่เรียบร้อย เลน่าร้อนรนมากๆ จึงรีบกลับไปหาเซอร์เกย์และพบว่าเขากำลังดื่มอยู่ เซอร์เกย์แย่งโทรศัพท์ของเธอมาดู ซึ่งมันก็ได้ถูกเข้ารหัสเอาไว้ เซอร์เกย์จึงพยายามจะมีความสุขด้วย แต่ก็โดนเลน่าปฏิเสธ เซอร์เกย์ได้เปิดเผยว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว พร้อมกับบอกให้เลน่าอธิบาย เลน่าพยายามบ่ายเบี่ยง จนเซอร์เกย์นั้นเริ่มรำคาญ ก่อนที่เธอจะสารภาพว่าวันนั้นได้แอบตามดูเซอร์เกย์และครัตยา จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ตลอดจนได้ไปพบกับวาดิม เซอร์เกย์ได้พยายามถามถึงเรื่องอย่างว่า แต่มันก็ไม่ได้คำตอบ เขาจึงได้ระบายออกมาพร้อมกับต่อว่าเลน่ากับสิ่งที่เธอทำกับวาดิม เซอร์เกย์ไล่เธอออกจากห้อง และในคืนนี้ก็ได้นอนคิดถึงเรื่องที่ทำที่ผ่านมาทั้งหมด วันรุ่งขึ้นเลน่าก็ได้รับผิดชอบ โดยการจะลาออก เธอบอกให้อีวานเซ็นใบลาออกให้ แต่เขาก็ไม่ต้องการแบบนี้ ขณะนั้นเองเซอร์เกย์ก็ได้โผล่มา เขาขอคุยกับเลน่าเป็นการส่วนตัว และทั้งสองก็ปรับความเข้าใจและยอมรับกันได้ เซอร์เกย์ได้ชวนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมือง เลน่าก็บอกว่าไม่จำเป็น เธอใช้นามสกุลของเซอร์เกย์ก็ได้ นั่นทำให้เธอหางานใหม่ได้สบาย แต่จู่ๆเซอร์เกย์ก็ได้ถามว่าจะกลับไปจัดกับวาดิมอีกหรือเปล่า นั่นทำให้เลน่ารีบเพิ่มเสียงเพลง พร้อมกับบรรยากาศที่อื่นๆ แล้วหนังก็ได้ตัดมาอีกหลายเดือน จะได้เห็นว่าเลน่าใช้ชีวิตคนเดียว หนังได้สื่อให้เรารู้ว่าคนเรารักกันควรจะปรึกษากันบ่อยๆ ไม่ควรปล่อยมันทิ้งไว้ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ